สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆครับสวัสดียามเที่ยงวันนี้นะฮะวันนี้น้องมีมาแบ่งปันซีนเดิมอีกหนึ่งชุดนะครับบอกเลยว่านะครับซึ่งเป็นราคาพิเศษแน่นอนนะครับ แล้วก็เป็นรุ่นที่ผมเคยเอามานะฮะเคยเอามาแต่นานแล้วพี่นะฮะตอนนี้ฮะผมได้มาอีกชุดหนึ่งนะครับก็นะฮะกี่องค์เนี่ย6 12 18 24 องค์หรือประมาณได้มาประมาณเกือบ30 องค์นะพี่วันนี้จะมาเปิดกันให้พี่น้องได้รับชมกันเลยนะครับ นะฮะบอกเลยว่ารุ่นชนะจนนะฮะหลวงปู่จือนะครับวันนี้เป็นราคาพิเศษ นะครับใครชอบองค์ไหนใครถูกใจองค์ไหนปิดได้ปิดเลยนะครับปิดได้ปิดเลยนะพี่นะราคาพิเศษแบบนี้ไม่มีมาอีกแล้วนะพี่นะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับเดี๋ยวเรามาลุยรายการที่1กันเลยครับพี่ชายนะฮะ นะครับขออนุญาตเลื่อนก่อนนะฮะมาตรงนี้ มาเป็นฉากนี้ นะครับเดี๋ยวเรามาลุยรายการที่1กันเลยนะครับพี่นะฮะมาชมกันครับนะราคาเบาๆครับสำหรับ EP นี้นะฮะได้มาอีก1ชุดนะครับพร้อมกับหลวงปู่บุญมา EP เมื่อเช้า นะครับรายการนี้เปิดออกมาครับรายการนี้เป็นเนื้ออัลปาก้าหมายเลข66นี่ฮะชนะจนครับโอ้โห โอ้โหหน้ากากเลย นี่ฮะเนื้ออัลปาก้า หน้ากากชุบทองหรือเปล่าพี่นะ โอ้โหพี่สวยๆเลย นะครับเลขค้นเบอร์66ด้วย นี่ฮะ นะฮะหน้ากากเต็มแผ่นครับเอาไป250 บาทพี่นะฮะเอาไป250 บาทพี่สำหรับรายการที่1ครับโอ้โห รายการที่1เปิดมาก็สวยเลยฮะนี่250 บาทนะครับ ต่อมาพี่ชายครับรายการที่2นะฮะ รายการที่2เปิดมาครับโอ้โห ปาบโอ้โหลงยาแดง นะฮะเป็นเนื้อลงยาแดงแรงฤทธิ์ครับนั้นรายการที่2นี่ฮะโอ้โห นี่เลขค้นเบอร์28นะพี่ เลขค้นเบอร์28พี่รายการนี้เอาไป200 บาทนี่ครับเอาไป200 บาทรวมจัดส่งพี่เป็นไง นะฮะ มาดูกันต่อพี่ครับรายการถัดไปครับ รายการถัดไปพี่รายการที่3ครับ โอ้โห เนื้ออะไรครับพี่ รายการที่3เนื้ออะไรครับพี่ ชุบเงินนะเนื้อชุบเงินเลขค้นเบอร์17ลงมาได้8ครับโอ้โหชุบเงินยาแดง นะครับ200 บาทพอพี่ชายนะครับ200 บาทพอครับพี่ชายโอ้โห นะฮะพี่ชอบถูกใจไหนนะปิดได้ปิดเลยนะพี่นะครับปิดได้ปิดนะฮะนี่ฮะสวยๆอย่างนี้พี่ นะครับ200 บาทนะครับรายการที่3นะครับได้มาชุดนี้โอ้โหถือว่านะครับได้มาแบ่งปันพี่น้องเลยเนาะได้แบ่งปันพี่น้องเลยฮะช่วงกลางเดือนนะฮะ นะครับโอ้โห รายการที่4ฮะ เปิดมาครับโอ้โห รายการนี้เป็นเนื้อทอง เหลืองซาติเนื้อทองเหลืองฮะลงยาแดง ฮะ นะฮะได้เนื้อทองเหลืองลงยาแดงพี่รายการนี้เอาไปพี่ นี่ครับ200 บาทนี่ครับ200 บาท นะฮะนี่เลือกดูนะเลข code number โหเลข9นี่ครับเลข code number เลข9พี่ นี่ ขอ25แล้วกันพี่ ขอ250 บาทแล้วกันพี่เลข9ด้วยนะครับนะขอ250 บาทแล้วกันนะครับต่อมารายการที่5โอ้โหขอ250 บาทแล้วกันพี่นะ แค่เลขก็สุดแล้วพี่นะครับแค่เลขก็สุดแล้ว นะครับ ผมบอกแล้วเลยว่านะฮะ รายการที่5เปิดมาครับ โอ้โห ทำไมเป็นสีอย่างนี้พี่ นี่ครับ รายการที่5พี่เนื้ออะไรเอ่ย รายการที่5เนื้ออะไรเอ่ย เลขเนื้อทองเหลืองนะพี่เลขคนเบอร์46โอ้โห รายการนี้นะ อย่างกับทองคำพี่นะฮะรายการนี้เอาไปพี่180 บาทพอฮะ รายการนี้180 บาทพอพี่นะเหรียญเพียวๆนะสวยนะรายการที่5นะครับต่อมารายการที่6นะครับ รายการที่6เนื้ออัลปาก้าหน้ากากนวะเนี่ยฮะโอ้โห เนื้ออัลปาก้าหน้ากากนวะพี่เนี่ยฮะ เลข code number 51เนี่ย เอาไปพี่นะฮะ200นะฮะ200 บาทเนี่ยเอาไปเลยพี่นี่ครับโอ้โห นะฮะ5องค์พันพี่โคตรท่วมนะครับโคตรท่วมพี่ ต่อมาครับพี่ชายฮะรายการที่7ครับ รายการ7เนื้ออัลปาก้าหน้ากากนวะหมายเลข9ครับพี่ นี่ฮะ โอ้โหอันนี้เป็นนวะเต็มแผ่นนะครับ รายการนี้เป็นนวะเต็มแผ่นนี่ นวะเต็มแผ่นครับนี่ฮะนักเต็มนะ โอ้โหนวะเต็มแผ่นเลข9นะครับนะ รายการนี้ขอที่280 บาทพอพี่โอ้โหพี่สวยมาก นะครับเหรียญสวยมากพี่ นะครับขอที่280 บาทพอพี่นะครับรายการที่7นะครับโอ้โหเป็นไงจัดส่งฟรีต่างหากพี่โอ้โหหาที่ไหนไม่ได้แล้วครับ ต่อมาครับพี่ชายฮะรายการถัดไปครับรายการที่8ครับ รายการที่8เป็นเนื้อมหาชนวนฮะ โอ้โหคลาสสิก เป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารพี่เลขโค้ดเบอร์44เนี่ยฮะเลขโค้ดเบอร์44เนื้อมหาชนวนมวลสาร โอ้โห สวยๆนี่ครับรายการนี้เอาไปพี่180 บาทนี่ครับ180 บาทพอพี่นี่ครับต่อมาครับพี่ชายฮะรายการถัดไปฮะ รายการที่9ครับ โอ้โห รายการนี้ แบ็คโรเดียมนี่ฮะแบ็คโรเดียมลายทอง นะฮะลงยาแดงโอ้โหลงยาจีวรครับ โอ้โห สวยจริงๆนี่ครับ เลขโค้ดเบอร์อะไรพี่ เลขโค้ดเบอร์40นี่ฮะ โอ้โห รายการนี้นะเอาไปแค่280 บาทพอพี่ นะครับ280 บาทพอพี่นะครับโอ้โห สวยจ้านะครับสวยจริงๆนะครับ ต่อมาครับพี่ชายฮะรายการถัดไปครับ รายการที่10ครับ รายการที่10ห่อจากทิชชู่ด้วยโอ้โห เอาแล้ว รายการที่10ห่อจากทิชชู่มาด้วยฮะ นี่ครับเดี๋ยวผมตัดให้ดูนี่ครับห่อจากทิชชู่มาด้วย รายการที่10พี่ เปิดมาฮะ โอ้โห รายการนี้ฮะเป็นเนื้อตะปูสังขวานอนเลขโค้ดนัมเบอร์42นี่ฮะ เลขโค้ดนัมเบอร์42พี่นี่ฮะเพ้นเสมือนจริงด้วยครับโอ้โห รายการนี้ครับนะแบ่งปันพี่น้องที่300 บาทนะฮะ300 บาทเท่านั้นนะพี่นะครับแค่ไปเพ้นก็ไม่ได้ราคานี้แล้วผมบอกได้เลยนะครับไม่โกหกนะฮะพี่เอาไปเพ้นได้เลยนะ1เหรียญเนี่ยยังไงก็เกิน300ครับนะ ไม่รวมเหรียญนี่ครับนี่ฮะต่อมาพี่ชายรายการที่11นะฮะ รายการที่11เปิดมาเป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารเลขโค้ดนัมเบอร์หมายเลข8ตัวเดียวฮะ ลงยาน้ำเงินพี่โอ้โหเลขรวยก็มาฮะ เลขรวยก็มาครับนะรายการนี้ครับนี่ฮะ เลข8ตัวเดียวครับ ลงยาน้ำเงินพี่เอาไป200นะฮะเอาไป220 บาทพอนะครับ220 บาทพอพี่นะครับต่อมาพี่ชายครับรายการถัดไปครับรายการที่12ครับ รายการที่12ครับ โอ้โหรายการที่2เป็นเนื้อทองแดงครับ หน้ากากสองกษัตริย์ครับนะ นี่ฮะลงยาน้ำเงินด้วยพี่นี่ฮะโอ้ยหน้ากากชั้นเต็มด้วยนะหน้ากากชั้นเต็มด้วยนี่ครับ นี่ฮะ รายการนี้เอาไปเพียงแค่220 บาทพอพี่ นี่ครับ220 บาทพอพี่ทุ่มๆนะครับรายการที่12นี่ครับต่อมาครับรายการที่13ครับ รายการที่13ครับมา เรามาชมกันพี่รายการที่13นะฮะทิชชู่ครับ นะครับตัดเลยครับมาชมกันพี่ รายการที่13ห่อมาแบบนี้ นะครับ ป้าบโอ้โห รายการนี้เป็นเนื้อตะกั่วรองพิมพ์ฮะ นะครับเป็นเนื้อตะกั่วรองพิมพ์นะฮะ ด้านหลังจานมือนะฮะ โอ้โหด้านหลังจานมือหลวงปู่นะครับ อุ้ยลองพิมพ์สวยมาก เฮ้ยลองพิมพ์สวยจริงพี่ อุ้ย เฮ้ยจานมือพี่ผม โอ้โห รายการนี้นะครับผมต้องขอแพงกับเพื่อนเลยนะครับผมขอที่400 บาท วัดใจไปเลยพี่วัดใจไปเลยถ้าใคร ไม่มีคนปิดนะผมต้องขออนุญาตเก็บไว้ด้วยกันได้ไหมนะครับผมขออนุญาตเก็บไว้นะพี่นะถ้าใครปิดนะผมขอที่400 บาทแล้วกันถ้ามีคนปิดนี่ นะครับผมว่าเหรียญนี้น่าหายากนะ น่าจะเป็นตะกั่วรองพิมพ์เลยนะพี่นะองค์เนี้ย นะครับ โอ้โห สวยมากพี่นะครับ400 บาทพอพี่ ตะกั่วรองพิมพ์ด้วยยังไม่ตัดปีกนะพี่นะ เป็นตัวปั๊มน้ำเลิกอะพี่ปั๊มตอนแรกอะครับ นะฮะ ต่อมาพี่ชายครับรายการต่อไปพี่รายการที่14มาดูกันต่อพี่ชายฮะรายการที่14ฮะ รายการที่14ครับเปิดมาพี่โอ้โห นะห่อกระดาษทิชชู่อีกแล้วพี่ นะฮะรายการที่14ห่อกระดาษทิชชู่อีกแล้วฮะ เรามาชมเลยพี่นะครับ เปิดกันมาฮะ ปับ รายการที่4เปิดออกมาครับโอ้โห ยังสวยฮะ นี่ฮะ รายการนี้นะฮะเอาไปเพียงแค่300บาทพอพี่นะครับ300บาทพอพี่เพ้นเต็มระบบ นี่ฮะเพ้นเต็มระบบหน้าหลังครับนะนี่ฮะ เอาไปพี่300บาทนี่ครับโอ้โห นี่ครับต่อมาพี่ชายฮะรายการจะไปครับรายการที่15รายการที่15เป็นเนื้อทองแดงหน้ากาก ชุบทองฮะโอ้ เลข code number อะไรเอ่ยนะ เลข code number อะไรพี่อยู่ตรงนี้นะ นะครับนะบังพอดีเลย เดี๋ยวผมตัดแล้วกัน นะฮะ เลข code number 24ครับนี่ฮะรายการนี้เลข code number 24เนื้อทองแดงหน้ากากชุบทอง180บาทนี่ครับ180บาทนี่ครับต่อมาครับพี่ชายฮะรายการถัดไปฮะ รายการที่16ครับ โอ้โหรายการที่16เปิดออกมาเป็นสามกษัตริย์นะฮะ รายการที่16เปิดออกมาเป็นเนื้อสามกษัตริย์นะ นี่ฮะ โอ้โห เลข code number พี่อยู่ไหนเอ่ยเลข code number หมายเลข4ตัวเดียวฮะ หมายเลข4ตัวเดียวเนื้อสามกษัตริย์นะรุ่นชนะจน หน้าคมๆแบบนี้พี่นี่ หน้าสวยๆคมๆพี่280บาทครับพี่เอาไปฮะรายการที่16นะครับ ต่อมาครับรายการที่17ครับพี่ รายการที่17เปิดมาครับ โอ้โห black rhodium นะครับ black rhodium หน้ากาก 2K นะครับ ลงยาแดงครับนี่ฮะรายการนี้เอาไปพี่ นี่ครับ280บาทครับนี่ เอาไปคู่กันเลยนี่ถ้าคู่กัน500เลยพี่นะเงินจะแดงไปนะครับ ต่อมาครับพี่ชายฮะรายการถัดไปครับ รายการที่20นะครับ เป็นไงพี่นะ12 13 14 15 16 17 18อ๋อ18พี่โทษที18นะครับ โอ้โห18เป็นเนื้อนวะเนี่ย เนื้อนวะลงยาส้มหรือยาแดงนะฮะ สีแสดนะครับนวะลงยาแสดนะครับ เนี่ยนวะนะครับมาแวว นวะโลหะมาเลยครับเลข code number ครับหมายเลข27เอาไปพี่นะ300บาทพอพี่นวะโลหะนะครับ300บาทพอรายการที่18นะครับ ต่อมาครับพี่ชายฮะรายการต่อไปพี่รายการที่19 รายการที่19โอ้โหอย่างเนื้อเงิน รายการที่19เป็นเนื้ออะไรพี่ ชุบเงินเลขขนเบอร์17นะฮะลงยาธงชาตินะฮะ ชุบเงินลงยาธงชาตินะ17นะครับโอ้โห นี่ฮะ สวยๆกันเลยพี่ลงยาธงชาติ รายการนี้ขอแบ่งปันพี่ๆที่ นี่ฮะ250 บาทครับลงยาธงชาติในการที่19นะครับ ต่อมาครับองค์ที่20ฮะ องค์ที่20มาเลยพี่ องค์ที่20เปิดมาครับ โอ้โหทองแดงครับ รายการนี้เอาไป200 บาทพอพี่นี่ครับยาแดงแพงเสมอฮะนี่200 บาทพอพี่รายการที่20นี่ครับ ต่อมาการที่21นี่ครับ โอ้โห21เปิดไม้อย่างสวยฮะ รายการที่21เปิดไม้อย่างสวยครับพี่นี่ฮะ เลข code number หมายเลข20นะฮะชุบไทเทเนียม นี่ครับรายการนี้เอาไป200 บาทพอพี่หน้าคมๆอย่างนี้พี่รายการ21นะครับต่อมารายการ22ครับมาลุยกันต่อแกะกันต่อครับ รายการที่22ครับโอ้โห รายการ22เป็นไม้มงคลนะ รายการที่22เป็นไม้มงคล แกะสลักนะครับ เลข code number อยู่ไหนพี่ แกะให้เลยครับ โอ้โหเลข code number 36นะพี่ โอ้โหไม้มงคลพี่นะ โอ้โหสุดๆนะฮะ รายการนี้เอาไป250 บาทพี่ไม้มงคลนะครับรายการนี้รายการ22นะครับต่อมาครับรายการ23ฮะ โอ้โหรายการ23เป็นแบ็คโรเดียมลายทองฮะ โอ้โหรายการ23แบ็คโรเดียมลายทองครับพี่ เนี่ยเอาไปพี่200นะฮะ250 บาทพอนี่ครับเลขอะไร54นะครับ200 บาทพอต่อมาครับรายการที่ 24ครับเมื่อกี้23นะครับ24เปิดมาครับโอ้โหอุ้ยอัปปาก้าซาติน ลงยาชมพูครับนี่ฮะเอาไป200พอ นะฮะเอาไป200บาทพอฮะ ต่อมาการ25ครับ รายการ25พี่โอ้โหเปิดออกมาพี่ นวะหรือเปล่า นวะเลขคนเบอร์37นะฮะฝังพลอยเต็มสังคติครับโอ้โห รายการนี้โคตรท่วมพี่ ขอ350บาทพอพี่ใครไวใครได้นะขอ350บาทพอ นะครับ ต่อมาพี่ชัยฮะรายการถัดไปครับ รายการที่26ครับ โอ้โห26นี่ฮะเอาไปพี่180บาทนะครับ เอาไปพี่180บาทนะพี่นะ เลขค้นเบอร์36นะฮะ นี่ฮะ ต่อมาครับพี่ชัยรายการถัดไปฮะ รายการ27ครับ รายการ27เปิดมาเป็นลงยาไล่สีครับนี่เอาไป200พี่นี่ฮะเอาไป200พอพี่รายการ27นี่ครับ ต่อมารายการที่28ครับ28ครับโอ้โหนะ รายการนี้จะเป็นหุ้มนะครับ ชุบทองฮะเลขค้นเบอร์58นะครับ นี่ฮะ รายการนี้180บาทนะครับนะต่อมารายการที่29รายการที่29เป็นนวะหน้ากากเงินพี่ เอาแล้วนวะหน้ากากเงินพี่ใครไวใครได้นะครับเลขค้นเบอร์12เอาไปพี่350นะฮะใครไวใครได้นะครับต่อมารายการท้ายพี่รายการที่30นะฮะ รายการสุดท้ายครับรายการที่30ขออนุญาตเปิดมาฮะ โอ้โหรายการนี้เป็นเนื้ออะไรพี่เนื้อทองแดงลมดำนี่ครับ แป๊บนึงผมส่องก่อน ทองแดงลมดำนะทองแดงโบราณ เลขโค้ดเบอร์20นะครับนะอุดมวลสารด้านหลังนะรายการนี้เอาไป200 บาทพอพี่ชายนะครับ สำหรับนี้ก็มีแบ่งประมาณนี้นะพี่ชายนะฮะชอบถูกใจกันไหนก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับที่ดีไลน์และเบอร์โทรได้เลยนะครับวันนี้ก็ฝากขอบคุณที่พี่ทุกท่านที่ติดตามด้วยต่อ EP นี้ห้ามพลาดนะฮะใครไวใครได้ใครจะเหมาใครจะยกมาทักมาได้เลยพี่นะฮะยิ่งเหมามีราคาพิเศษกันเลยนะครับวันนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ทุกท่านที่ติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับ